สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิพัฒราแรมจันทร์จรัสฟ้า รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสามสอง Section สิบสอง ค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนายพุทธชาติ ลิมพิสร รหัสประจำตัวนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสามสาม Section สิบสอง ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศศิภาวนาก้องเกียรติ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ห้า Section สิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิตชนศรีพิชยวสิน รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด Section สิบสอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิรา คุ้มครองขุนขาว รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่แปด Section สิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรทุ่งทองกวา รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เก้า Section สิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปลัดสุไลรัตน์ตายจันทร์ อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอลับแลค่ะ มีอาชีพทำข้าวแคบค่ะ ปลัดทำมาประมาณสิบปีได้แล้วค่ะ เริ่มต้นทำจากข้าวปั้นผักก่อน ขายข้าวปั้นผักมาประมาณสี่ห้าปี แล้วเริ่มหันเหมาทำข้าวแคบ ทำข้าวแคบรับส่งส่งร้านค้า ส่งตามร้านค้าค่ะ ส่งเขามันจะง่ายและสบายกว่าการทำข้าวปั้นผักหน่อย แต่ว่ามันต้องใช้เวลา การทำข้าวแคบต้องใช้เวลาทั้งวัน มันจะต้องมีการทำ ทำเสร็จแล้วเราก็ต้องรอไปแกะ ต้องไปแกะอีก รายได้ต่อวันประมาณวันละห้าร้อยบาทเนี่ยห้าร้อยบาทต่อหนึ่งวัน ไม่ค่ะ ส่งในหมู่บ้านเฉยๆ ส่ง ส่งตามร้านค้าในหมู่บ้าน
อืม
พื้น พื้นเพของคนลับแล เขาจะชอบกินข้าวแคบ ข้าวแคบมันจะกินได้หลายแบบ เอาไปกินเล่น เอาไปห่อข้าวเหนียวกิน หรือทำหมี่พัน ข้าวแคบทำได้หลาย หลายรูปแบบ
อืม
ใน ในตอนนี้ของปลัด ข้าวแคบขายดีที่สุด วัยรุ่นกินกันเยอะ วัยรุ่นเขาชอบเอาไปกินเล่น เวลาเขาเรียนหนังสือ เขาไปทำการบ้าน เขาทำหยัง เขาก็จะมีของกินเล่นประกอบ เขาจะชอบกิน เขาจะชอบกินข้าวแคบ ยัง ยังคง ยังคงอยู่กะอำเภอลับแลนี่ยังบ่สูญหายค่ะ อ๋อ กะ กะพอมี อย่างว่าทายาทอะ ลูกหลานเขาที่ว่าพ่อแม่เขาทำข้าวแคบอยู่อะ เขาก็สอน เขาก็สอนลูกเขาให้ทำมั่ง แต่ว่าส่วนมากก็จะมีแต่คนอายุเท่าป้าที่ทำ ที่ทำกันเยอะ นอกนั้นก็แค่มาเลาะทำ ทำเล็กๆน้อยๆ แต่ว่ายัง ยังบ่มีอาชีพของคนหนุ่มเกิดขึ้น ยัง ค่ะ ก็อยาก ก็อยากให้เขาทำ ทำกันนะคะ เพราะว่าข้าวแคบมันก็ช่วยเป็นอาชีพได้เหมือนกัน ก็อยากให้มีคนรุ่นใหม่ๆมาดูมาสานต่อ แต่ว่าก็ ก็ตอนนี้เขาก็มีแต่เรียนกันก่อนเนาะ ก็เลยป้ารัฐก็ยัง ยังบ่มีไผที่มา มา มา มาหัดทำกับป้ารัฐเลยอ่า
อืม
แต่มีคนมาหัดทำก็จะสอน
สอนนี่เฮาเฮาก็บ่รู้วิชาแม่นบ่เจ้า
บ่ บ่ห่วงค่ะ สอน สอนทุกคนได้ สอนฟรี
สอน
สอนฟรีทุกคนที่ ที่มาทำด้วย
อืม เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
เต็มสิบให้เก้าค่ะ
<laughs>
ค่ะ วันนี้ ปลัดก็ดีใจที่มี นักศึกษาจากราชภัฏ อุตรดิตถ์เข้ามา เห็นการทำข้าวแคบของปลัด ปลัดก็อยากให้ สอนให้ น้องๆเขา รู้จักข้าวแคบกันเยอะๆค่ะ
บาย